พระเจ้าก็เลยบอกเรื่องของลูกมีทั้งอภิชาติอวชาติอนุชาติ อภิชาติคือดีกว่าคือคนบางคนพ่อแม่ไม่อะไรเลยแต่ลูกบรรลุธรรม คือคนบางคนเป็นอนุชาติคือเท่ากันพ่อแม่บริสุทธิ์แค่ไหนลูกก็แค่นั้น บางคนอวชาติพ่อแม่มาสูงส่งแต่ลูกมาดังนั้นที่โยมต้อยพูดลูกสามีภรรยามันเป็นเงื่อนไขกรรม ที่ฝังอยู่ในจิตซึ่งต่างคนคือจิตตรงเนี้ยที่มันมีเงื่อนไขกรรมเนี้ยมันเป็นจิตที่ไม่สว่างอยู่ในตัวไม่เคยเห็นกระแสญาณมันยังไม่สามารถตกผลึกได้แต่โยมเชื่อไหมถ้าโยมทะลุตรงนี้ไปแล้วนะ บางคนเนี่ยชาตินี้เพิ่งจะอธิษฐาน เพิ่งจะอธิษฐานบรรลุธรรม บางชาตินี้บางคนชาตินี้เพิ่งจะปลดปล่อยกรรมหลัก บางคนเพิ่งจะยกผลบุญปรับภพเป็นถ้าไม่ทำเลยมันก็จะเกิดเงื่อนไขกรรม ไม่แปลกมนุษย์ทุกคนเกิดมาใช้กรรม ถ้าเงื่อนไขกรรมไม่จบยังไงก็ต้องเกิดส่วนเงื่อนไขกรรมนั้นจะเป็นยังไงมันก็แล้วแต่ว่า คือเกิดเป็นลูกอะคนบางคนอะเพียงแค่อาศัยท้องได้เกิดก็มี เพราะมันมีกรรมสัมพันธ์ด้วยกันเช่นนะไอ้ตาชาติเนี่ยพ่อเราจะบอกว่าเกิดเป็นลูกแม่ทุกภพทุกชาตินะลูกนะอย่างเงี้ยแต่มาชาติหน้ามาเนี่ยเราอาจจะเป็นในชาตินี้ที่อธิษฐานเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอยู่ในศีลในธรรมใช่ไหมแล้วอธิษฐานเงื่อนไขกรรมเกิดไปชาติหน้าเราอาจจะปฏิบัติธรรมละอยู่จู่ๆตอนเด็กคุณตาคุณยายดึงมือเข้าวัดเฉย ไม่รู้ว่าตัวเองได้ปฏิบัติธรรมงั้นตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาจิตสว่างแล้วเขาก็รอวิญญาณรอสังขารสังขารรอวิญญาณเนี่ยคือความซับซ้อนของจิตวิญญาณที่ว่ามาเนี่ยในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยมันเยอะมากดังนั้นต้องมีการจัดแจงด้วยเจโตหน้าที่ของเราสุดท้ายเลยมีหน้าที่ให้เกิดและทำหน้าที่ให้ครบ5ข้อตามที่พระเจ้าบอกไว้พอ 1. ให้การศึกษา 2. ให้ทางที่ดี 3. หาคู่ครองที่เหมาะสมให้ 4. มอบทรัพย์มรดกให้เมื่อถึงเวลาอันควรแล้วก็สอนในทางที่ดีเนี่ยถ้าเราทำตัวอย่างถ้าเราทำของเราครบ5ข้อนี้แล้วลูกยังไม่ได้เป็นไปตามเส้นทางหวังไว้ปล่อย ต้องปล่อยนะโยมนะเพราะเราทำหน้าที่ครบแล้วต้องให้เขาไปถล่มวิบากกรรมของเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะคิดได้ส่วนเงื่อนไขกรรมของเขาที่เขาไปเจอกรรมแล้วเขาตายไม่รอดมาหาก็เป็นวิบากของเขาเราอย่าไปติดภพชาติอีกชาติหน้าเกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะลูกโอ้บางคนเนี่ยลูกตายคิดได้เรานี่มัวแต่ทำมาหากิน นะ เรามัวแต่มาหากินไม่เคยดูแลลูกสงสารลูกตอนอยู่ด้วยกันมาสงสารตอนมันตายกำลังสงสารมันแปลกมากนะโยมจิตมันจะเกิดเวทนาตอนนั้นมากคนจะอธิษฐานภพชาติก็ตอนที่มันมีลมหายใจเนี่ยตอนมีลมหายใจนะรู้งี้ก็ขี้เถ้ายัดปากมึงบ่นอย่างเงี้ยแต่ตายจริงๆแล้วเนี่ย สร้างภพชาติแปลก จิต นี่มันคือความซับซ้อนของจิตวิญญาณ ซับซ้อนมาก ขอขมากรรมกับลูกได้ไหม ได้ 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 คำว่าขอโทษขอบคุณเนี่ย คำว่าขอโทษขอบคุณเนี่ยใช้ได้กับทุกอย่างแต่คำว่าขอขมากรรมมันคือมากกว่าคำว่าขอโทษนะมันเป็นระดับจิตแต่ไม่จำเป็นจะต้องมาหมายความว่า เอาพวงมาลัยดอกไม้นะพระมินส้มปล่อยมากราบลูกเนี่ยมันไปถึงข้องนั้นหรอก คำว่าขอขมากรรมของพ่อและแม่ลูกก็หมายความว่าบุญใดกุศลใดที่เราได้เคยหนุนนำกันมาทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันขอบุญนั้นจงส่งผลให้ทั้งลูกและแม่มีความสุขนะสิ้นภพจบชาติกันชาตินี้นะลูกนะ ไม่กลับมาเกิดมาเจออีกแล้วแล้วก็ให้ลูกทำหน้าที่ของลูกเป็นคนดีแม่ทำหน้าที่ของแม่นะอันนี้คือการขอขมากรรมของแม่และลูกนะสิ่งไหนที่แม่ทำไม่ดีกับลูกแม่ขอโทษนะลูกนะ นี่คือการขอขมากรรมไม่จำเป็นต้องน้ำขมิ้นส้มปล่อยก็เหมือนกันโยมขอขมากรรมแม่ของโยมอ่ะไม่จำเป็นต้องไปทำน้ำขมิ้นส้มปล่อยถ้ามันอายอ่ะ พาแม่ไปกินข้าว ดีๆอิ่มๆนั่งดูทีวีด้วยกันแล้วจิตมันดีก็ค่อยๆจับมือแม่โอ้ดูซิหนังเนี่ยเอาปัญญาต่อละโอ้ลูกดูหนังแล้วลูกรู้สึกว่าลูกรักแม่มากเลย ลูกขอโทษนะแม่นะเอาหนังสอนแม่สิเอาหนังเริ่มสิอันนี้นี่กูต้องขอผ่านไปก่อนค่อยๆจับมือโอ้ลูกดูหนังแล้วลูกรู้สึกว่า ลูกอยากขอโทษแม่นะแม่อย่างเงี้ยอยู่ไหนก็ได้ พาไปกินข้าวพาไปดูหนังอันนี้ไม่จำเป็นนะอันนี้ต้องมาแต่งชุดขาวน้ำขมิ้นส้มปล่อย มันไม่พร้อมอ่ะมันดูว่าที่ไหนมันพร้อมค่อยทำเลย เอาจิตเป็นตัวว่าไม่ใช่น้ำขมิ้นส้มปล่อย